โมนิก้าและซัมเมอร์เพิ่งจะย้ายเข้าไปอยู่ในหอพักแห่งใหม่พวกเธอชอบที่นี่มากเลยล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีแค่เตียงเดียวก็ตาม โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย พระอาทิตย์ตกลงมาจากฟ้า แล้วเข้ามาอยู่ในห้องของพวกเธอหรือเปล่านะ ไม่ใช่หรอก นี่คือเครื่องประดับของเอมม่าน่ะ เดี๋ยวเงินจะช่วยเธอจัดการเรื่องเตียงนี้เอง ปีนี้เอมม่ากำลังตัดสินใจว่าเธอจะลงสมัครออสการ์ในสาขาไหนบ้าง การดูเรื่องราวพวกนี้ในโทรศัพท์เนี่ยมันน่าตลกมากเลยล่ะ เธอต้องการจอใหญ่ๆกว่านี้หน่อยแล้ว แท็บเล็ตแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย แต่การถือก็เป็นเรื่องที่เหนื่อยเหมือนกันนะ แขนเล็กๆของเธอคงจัดการเรื่องนี้ไม่ได้แน่นอน แต่ทีวีจอแบนเครื่องใหญ่แบบนี้เป็นไอเดียที่เจ๋งมาก เอมม่าโยนขยะของเธอทิ้งลงมาที่ห้องของ roommate ของเธอด้วยนะ พวกเธอคงจะเอามันไปใช้ได้แหละ ซัมเมอร์เริ่มจะคิดถึงบ้านแล้วอะก็เลยกะว่าจะทำเตียงที่เหมือนกับตอนที่เธอเป็นเด็กขึ้นมาสักหน่อย เอมม่าใช้เวลาทั้งวันในการวางแผน เธอเหนื่อยแล้วล่ะ ตอนนี้ท่าทางเธอต้องไปพักก่อนแล้ว ดูเหมือนว่าโมนิก้าคงต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ นี่มันทำให้เธอเครียดมากเลย แต่เธอก็มีไอเดียดีๆแล้ว เครื่องอบผ้างั้นเหรอ ใครจะไปต้องการของพวกนั้นกันเล่า เธอสามารถสร้างตารางงานของเธอด้วยเชือกแบบนี้ได้ด้วยล่ะ เธอเป็นคนที่วางแผนได้ดีมากเลย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย นี่มันก็แค่ซัมเมอร์น่ะ สงสัยพวกเราต้องทำตัวให้คุ้นเคยกับเรื่องนี้หน่อยแล้ว เธอทำปฏิทินขึ้นมาเองด้วยล่ะ แต่ว่ามันมีแค่วันจันทร์อย่างเดียวอะเอมม่าเนี่ยชอบวันศุกร์มากๆ แล้วมันก็ดูดีมากเลยนะเนี่ย ที่นี่ไม่มีที่สำหรับเครื่องสำอางของเธอแล้วล่ะ แบงค์สีเขียวๆของเธอเนี่ยต้องช่วยได้แน่นอน ชั้นวางของสีชมพูอันนี้เหมาะกับเครื่องสำอางของเธอมากเลย ตอนนี้เอมม่ายุ่งมาก โมนิก้าประทับใจสุดๆเลยล่ะ นี่มันเวทมนต์หรือเปล่าเนี่ย เธอน่าจะลองทำแบบนั้นบ้างนะ ถ้าเธอเขย่าโฟมเหมือนกับที่เธอแกล้งเด็กเนิร์ด เธอก็สามารถเปลี่ยนมันเป็นชั้นวางของได้ด้วยล่ะ เหมือนกับพวกเด็กเนิร์ดนี่ล่ะ ซัมเมอร์ตื่นเต้นกับเรื่องพวกนั้นมากเลย ถ้าคุณต้องการอะไร คุณก็ลองวาดมันขึ้นมาสิ มันสามารถเป็นได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ เลิกฝันได้แล้วล่ะ พวกเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า นี่แหละความหมายของคำว่าเพื่อนใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีกระดาษลังเหลือๆจากกล่องใส่ทีวีของเอมม่าด้วยนะ โมนิก้าน่าจะเอามันมาใช้อะไรได้แหละ เธอรู้สึกมีแรงบันดาลใจมากเลย แต่เธอก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าจะประดิษฐ์อะไรอ่ะ เธอไม่น่ากินกาแฟพวกนั้นเข้าไปเลยอ่ะ แต่มันก็เจ๋งอยู่นะ แบบนี้เจ๋งขึ้นเยอะเลยล่ะ คุณสามารถเล่นกับมัน แล้วก็ยังสามารถทำ chandelier ออกมาได้ด้วยนะ นี่มันบ้าบอมาก ดูเหมือนว่าสิ่งประดิษฐ์ของโมนิก้าจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ การหัวเราะคนไม่ค่อยมีเงินเนี่ยมันสนุกมากเลย พวกเธออยากเห็นโคมไฟทองคำแบบนี้บ้างไหมล่ะจ๊ะ โอ้อย่าโมโหไปเลยโมนิก้า แค่ไฟในห้องของเธอก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยวซัมเมอร์เธอจะเพิ่มความสว่างให้ห้องของเธอด้วยกระดาษลังแบบนี้แหละ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่ามันจะดับไปแล้ว สงสัยเธอคงต้องวาดมันขึ้นมาใหม่อีกอันแล้วล่ะ โมนิก้าเธอโกรธ roommate สุดร่ำรวยของเธอมากเลย เธออยากจะหาอะไรมาทำเป็นโมบายสักหน่อย ดูเหมือนว่าหลอดไฟแบบนี้จะเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้ลอยฟ้าได้ ทุกคนต้องอิจฉาเธอมากแน่ๆ เอมม่าเธอไม่เคยประทับใจอะไรเลยล่ะ ซัมเมอร์เธอทำต้นไม้ขึ้นมาจากกระดาษลัง เธอไม่จำเป็นต้องรดน้ำให้พวกมันด้วยนะ ดูเหมือนว่าระบบไฟฟ้าของตึกนี้จะรับมือกับพวกเธอไม่ไหว พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย ถ้าโทรศัพท์ของเอมม่าแบตหมด แล้วเธอจะสั่งของออนไลน์ได้ยังไงกันล่ะ ซัมเมอร์สามารถช่วยเพื่อนของเธอได้ เมื่อก่อนครอบครัวของเธอผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยล้อรถ แต่เธอขี้เกียจจะวิ่งน่ะ และแล้วเธอก็ได้รู้วิธีที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลม โชคดีนะเนี่ยที่พวกเธอไม่ได้เปลี่ยนหน้าต่าง เอมม่าเนี่ยเคยไปเที่ยวรอบโลกไปแล้วล่ะ ครั้งหนึ่งเธอเคยไปเที่ยวหอไอเฟลมาด้วย จริงๆ แล้วเอมม่าเนี่ยสวยกว่าหอไอเฟลเยอะเลย โมนิก้าเธอมีความทรงจำดีๆเยอะ แต่ดูเหมือนว่ามันคงจะไม่ค่อยน่าอวดสักเท่าไหร่ ซัมเมอร์เธอไม่มีรูปแบบนั้นหรอกนะ ลูกพี่ลูกน้องของเธอเคยวาดรูปให้เธอด้วยล่ะ แต่เธอทำมันไหม้ไปหมดแล้วอะถึงเวลาเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้แล้ว เธอต้องบันทึกความทรงจำอันแสนสวยงามในปีนี้ของเธอไว้ ดูเหมือนว่าของพวกนี้จะทำให้เธอประทับใจมาก ซัมเมอร์ทำกล้องขึ้นมาเองได้ด้วยเหรอ แบบนี้คงไม่ work หรอกนะ งั้นเรามาเซลฟี่กันหน่อย อะไรกันเนี่ย ซัมเมอร์ใส่เสื้อสเวตเตอร์อีกตัวหนึ่งด้วยเหรอ ดูเหมือนว่ากล้องกระดาษลังแบบนี้จะเก็บสีไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ตอนเช้าของที่เนี่ยมันร้อนมากเลยล่ะ เอมม่าเธอติดแอร์ให้ห้องของเธอด้วย ลมพวกนี้มันทำให้ซัมเมอร์คิดถึงเรื่องเก่าๆ ตอนที่เจ้าหมาป่ามาเป่าบ้านของเธอปลิวไปน่ะ ทำไมพวกเราไม่ใช้พัดแบบนี้กันล่ะ ท่าทางเธอคงต้องช่วย roommate ของเธอหน่อยแล้ว นี่เธอเป็นคนใช้ปะเนี่ย ความร้อนมันทำให้ซัมเมอร์คิดว่าพัดนี้มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เธอก็เลยเอาพวกมันไปตกแต่งกำแพง
Wow.
ซัมเมอร์อยากจะตกแต่งห้องของเธอมาก พรมจะช่วยบอกให้ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านที่ดีมากแค่ไหน แล้วดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนไม่ค่อยมีเงินด้วยนะ เอมม่าเนี่ยมีเงินเยอะเลย แต่ว่าเธอไม่ค่อยสนใจอะไรหรอก ซัมเมอร์พร้อมจะเอาคืนแล้วล่ะ
Oh.
กาวจะทำให้สาวๆตัวติดกันแน่นอน นี่มันใกล้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอมม่ากำลังสอนให้โมนิก้าแต่งตัวอยู่ กระเป๋าแบบนี้สำคัญกับผู้หญิงมากเลยนะ โมนิก้าเธอมีกระเป๋าที่บอกว่าเธอเป็นคนขายไอติม ซัมเมอร์ไม่อยากตกเทรนด์หรอก
Wow. Hey.
เธอมีกระเป๋าหอยนางรมที่มีไข่มุกอยู่ข้างในนั้นด้วย <laughs> นี่มันตลกมากเลยอะเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกระเป๋าหอยเชลล์งั้นเหรอ บ้าไปแล้วปะเนี่ย คราวนี้ซัมเมอร์เธอชนะ roommate ของเธอได้หมดเลย การเลือกเครื่องสำอางเนี่ยยากกว่าแคลคูลัสอีกนะ เอมม่าต้องการโต๊ะทองคำของเธอมาก โมนิก้าจะบ้าตายแล้วล่ะ
No.
เธอไม่มีที่เก็บเครื่องสำอางแล้วอะ
No. Huh?
แล้วมันก็หายบ่อยมากเลยด้วย เธอเปลี่ยนกางเกงยีนตัวเก่าให้กลายเป็นที่ใส่เครื่องสำอางได้ด้วยนะ แบบนี้เธอคงจะไม่ได้ใส่มันอีกแล้วล่ะ
Wow.
ไม่เป็นไร
Wow.
เอามันไปแขวนไว้บนกำแพงแบบนี้ดีกว่าเนาะ ในขณะเดียวกันซัมเมอร์เธอก็กำลังทำหวีกระดาษลังของเธออยู่ แล้วมันก็คงจะไม่ work หรอกนะ เฮ้ย นี่มันยุค 70 หรือเปล่าเนี่ยท่าทางเธออยากจะทำผมทรงเดียวกับพวกเขา เอมม่ากินพิซซ่าหมดแล้ว เธอก็เลยโยนถาดแบบนี้ลงมาข้างล่าง บางทีโมนิก้ากับซัมเมอร์อาจจะเอาไปใช้อะไรได้นะ ซัมเมอร์ไม่ชอบความคิดของเธอเลยอะแต่เธอชอบกระดาษลังแบบนี้มาก คอมพิวเตอร์มันจะต้องมีประโยชน์มากแน่นอน แต่ว่า password Wi-Fi คืออะไรอะโมนิก้าเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย นี่มันคีย์บอร์ดเปปเปอโรนีหรอ มันดูเหมือนจริงมากเลยนะเนี่ย เปปเปอโรนีทำให้โมนิก้าหัวเราะหนักมาก โมนิก้าเธอเป็นคนที่ไม่ตามเทรนด์เอาซะเลย ดูเหมือนว่าเธอกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ด้วย เอมม่าเธอมีระบบรดน้ำต้นไม้เป็นของตัวเองด้วยล่ะ เธอก็อยากได้ระบบรดน้ำต้นไม้แบบนั้นเหมือนกันน่ะ โอ้ไม่นะ น้ำทำให้ผมเธอยุ่งหมดเลย โมนิก้าเนี่ยขำเรื่องแบบนี้มาก นี่แหละพวกหุ่นยนต์
No.
ซัมเมอร์เธอไม่มีอะไรให้รดหรอกนะ เธอไม่เห็นเข้าใจเลยว่าทำไมเอมม่าเธอพยายามลดน้ำหนักขนาดนั้น มันไม่เห็นจะคุ้มตรงไหนเลยอะ เอมม่าตกใจกับตัวเลขพวกนี้มาก แล้วมันก็ทำให้ซัมเมอร์ตกใจเหมือนกัน มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย ทำไมเธอไม่ลองถอดเครื่องประดับพวกนี้หน่อยล่ะ ทำไมตัวเลขยังเยอะอยู่เลยนะ ซัมเมอร์เธอก็เลยทำตาชั่งกระดาษลังขึ้นมาให้เพื่อนของเธอ ไหนมาดูหน่อยสิว่าตัวเลขมันเท่าไหร่กันนะ ดูเหมือนซัมเมอร์จะเขียนผิดอีกแล้วอะเอมม่าจริงๆแล้วตัวเธอไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอก การกินอาหารหลังจากออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ ซัมเมอร์ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรอก แล้วเธอก็ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้วด้วย สงสัยเธอคงจะต้องไปขโมยโดนัทจากเพื่อนของเธอมาหน่อยแล้ว อาหารที่ขโมยมาเนี่ยอร่อยกว่าอาหารธรรมดาธรรมดาเยอะเลย ซัมเมอร์ยังหิวอยู่เลยอะ แต่เอมม่าไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แน่นอน ท่าทางเธอต้องเจอกับเซอร์ไพรส์แล้ว เธอคงไม่คิดว่าจะได้เจอกับงูน้อยแบบนี้ใช่ไหมล่ะ อะไรคือความลับในความสำเร็จของเอมม่านะ บางทีอาจจะเป็นดนตรีแบบนี้ก็ได้ โมนิก้าอยากได้หูฟังมากเลย มาส่งแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะ มีอะไรอยู่ข้างในกันน่ะ ว้าว ดูเหมือนว่ามันจะใหญ่มากเลย ตอนที่สาวไม่ค่อยมีเงินกำลังทำความสะอาดที่นี่อยู่ เอมม่าเธอก็มีงานมาให้พวกเธอทำเพิ่มอีกแล้วล่ะ เพราะถ้าพวกเธอทำความสะอาดเสร็จ พวกเธอจะต้องเบื่อมากแน่เลย เลิกทะเลาะกันได้แล้วนะ ไม่งั้นเอมม่าต้องปวดหัวมากแน่นอน พวกคนไม่ค่อยมีเงินนี่เสียงดังกันจริงๆเลย ไม้กวาดเนี่ยมีไว้สำหรับยายแม่มด สาวสุดร่ำรวยเขาต้องใช้บัตรเครดิตแบบนี้ต่างหาก นี่คือหุ่นยนต์ทำความสะอาดของเธอ สาวๆไปพักกันได้แล้ว ปล่อยให้มืออาชีพเขาทำงานไปดีกว่าเนาะเธอน่าจะต้องออกไปก่อนแล้วล่ะ ว่าแต่มันต้องเปิดยังไงกันนะ เอมม่าอยากจะช่วยดูแลโมนิก้ามากเลย เธอมีเซอร์ไพรส์มาให้เพื่อนของเธอด้วย นี่มันหูฟังขนาดธรรมดาธรรมดางั้นเหรอ แบบนี้คงไม่มีรอยฟกช้ำอีกแล้วล่ะ ซัมเมอร์ก็มีของมาให้ roommate ของเธอเหมือนกัน กระเป๋าที่เธออยากได้ไงล่ะ โมนิก้าเซอร์ไพรส์มากเลย เธอมีแอปเปิลมาให้ซัมเมอร์ด้วยเหรอ ดูเหมือนว่าอันนึงมันจะวางยาพิษไว้นะ ตอนนี้พวกเธอก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วล่ะ อู้ท่าทางพวกเธอจะมีแขกแล้วด้วย นี่มันใครกันเนี่ย มี roommate อีกคนนึงแล้วเหรอ ไม่นะ การย้ายเข้าหอพักมันเป็นเรื่องที่เครียดมากเลย พี่น้องสองคนนี้รอคอยการเข้ามาเรียนในวิทยาลัยนี้มานานมากแล้วล่ะ ซัมเมอร์เธออยากได้เตียงที่ดีที่สุด แต่มันคงจะไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ เอมม่าบอกว่าการเป่ายิงฉุบมาน่าจะแฟร์กว่า แต่ซัมเมอร์เธอก็ชนะอยู่ดี ตอนนี้เธอสามารถฉลองได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ยกบัตรเครดิตของพวกเขาให้เธอด้วย นี่มันพลาดสุดๆเลย เธอใช้เงินอย่างกับคนบ้าเลยล่ะ เอมม่าเธอคงจะต้องใช้ของเหลือจากน้องสาวของเธอแล้ว เอมม่าเธอก็ตามหาทุกที่แล้วนะ แต่ก็ยังหาชุดตัวโปรดของเธอไม่เจอเลย นี่เธอคงจะต้องไปแต่งงานใหม่แล้วมั้งเนี่ย โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าชุดของเธอจะกลายเป็นมุ้งของน้องของเธอไปแล้วอะก็ซัมเมอร์เธอไม่ได้คิดว่าเอมม่าจะแต่งงานบ่อยๆนี่นา เธอคงจะใช้เงินนี้แทนได้เลยเนาะ แต่มันคงจะไม่ดีหรอกนะ ที่จะไปขโมยผ้าม่านแบบนี้ตอนที่คนอื่นเขากำลังอาบน้ำอยู่นะ แต่คุณก็น่าจะสามารถตกลงกับเขาได้ ผ้าม่านอันนี้มันดูดีเหมือนกับของซัมเมอร์เลย ซัมเมอร์เธอรักการอ่านหนังสือการ์ตูนมาก แต่ในนี้มันมืดมากเลย แบบนี้สายตาของเธอต้องเสียแน่นอน เธอคงต้องไปหาวิธีจากใน YouTube มาหน่อยแล้วล่ะ เอมม่าเธอนอนแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับทองคำมาจากน้องของเธอด้วย ตอนนี้ห้องของเธอดูหรูหราขึ้นเยอะ ต้องขอบคุณ chandelier อันนี้เลยนะ ดูเหมือนว่าจะมีคนแอบปีนขึ้นมาทางหน้าต่างด้วยล่ะ โอ้ มันก็แค่กิ่งไม้น่ะ เธอสามารถใช้พวกมันมาทำเป็นโคมไฟได้ด้วยนะ กิ่งไม้ กาว แล้วก็หลอดไฟ จากนั้นก็ใส่ความรักลงไปนิดนึง ตอนนี้โคมไฟของเอมม่าก็เรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งที่เอมม่าเริ่มอ่านหนังสือ ซัมเมอร์ก็เข้ามากวนตลอดเลย มีคนมาทำสไลเดอร์ที่เตียงของเธอด้วยเหรอเนี่ย เธอไม่ยอมให้ใครมาทำลายบันไดของเธอหรอกนะ แต่ดูเหมือนว่าน้องของเธออยากจะได้บันไดเลื่อนมากกว่า ใครเขาจะไปทำได้แล้ว แต่คงจะไม่มีใครมาห้ามเธอจากสระว่ายน้ำขนมหวานพวกนี้หรอกนะ นี่แหละความฝันของเด็กๆทุกคน บัตรเครดิตของเธอทำให้ฝันของเธอกลายเป็นจริงหมดเลย มีขนมหวานเต็มไปหมด รวมทั้งบนตัวเอมม่าด้วย คราวนี้ห้องนี้ต้องเหนียวมากแน่ๆ โต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้มันเล็กเกินไปสำหรับสาวๆสองคนนี้แล้วล่ะ มีแค่เธอคนใดคนหนึ่งเท่านั้นที่จะสามารถมองกระจกได้ เอมม่าเธอก็เลยหยิบของเล็กๆน้อยๆติดมือมาด้วย เธอจะต้องหาวิธีเปลี่ยนกระเป๋าเครื่องสำอางนี้หน่อยแล้วล่ะ นี่มันมาการองงั้นเหรอ เธอจริงจังปะเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะ work ด้วยล่ะ นี่เธอกำลังแต่งหน้าหรือกำลังกินอะไรอยู่เนี่ย คงมีแค่ซัมเมอร์เท่านั้นแหละที่จะเชื่อเรื่องนี้ เธอจริงจังกับเรื่องของเธอมาก โอ้มีมาการองอีกอันนึงแล้วเหรอเนี่ย อันนี้มันใหญ่มากเลย คุณก็เห็นเหมือนกันใช่ไหม ดูเหมือนว่าศิลปินชื่อดังระดับโลกจะบินมาจากปารีสเพื่อมาวาดรูปให้สาวน้อยคนนี้เลยนะ แบบนี้ซัมเมอร์ต้องจ่ายเงินให้เขาเยอะมากแน่ๆแต่ท่าทางภูมิแพ้ของเธอจะกำเริบแล้วล่ะ ศิลปินเขาประทับใจในงานของตัวเองมากเลย แต่ซัมเมอร์อยากจะลองเปลี่ยนแปลงอะไรดูสักหน่อย และคุณศิลปินเขาก็ช่วยทำให้ด้วยนะ แต่ดูเหมือนว่าอันเดิมจะสวยกว่าเยอะ ซัมเมอร์มีความคิดที่เป็นของตัวเองมากเลย เธอเบื่อเรื่องศิลปะพวกนี้แล้วล่ะ ถึงเวลาต้องหาของกินหน่อยแล้ว ซัมเมอร์กะว่าจะกินขนมและน้ำอัดลมพวกนี้เพื่อ diet สักหน่อย แต่เอมม่าเธอไม่คิดเลยว่าฝนจะตกลงมาเป็นขยะแบบนี้ นี่มันหยาบคายมาก เดี๋ยวก่อนนะ บางทีเธออาจจะมีวิธีจัดการเรื่องพวกนี้ก็ได้ เธอสามารถทำกรอบรูปขึ้นมาจากหลอดและหมากฝรั่งพวกนี้ได้ด้วย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นรูปที่ดีที่สุดที่เธอหาเจอแล้ว ดูสิ มีกระป๋องอยู่แถวนี้ด้วย พวกเราจะใช้มาทำอะไรดีนะ ลองระบายสีหน่อยดีไหม มาดูกันดีกว่าว่าเธอจะทำอะไร โอเค จริงๆแล้วมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แถมยังมีดอกไม้ด้วยล่ะ ฝันดีนะเอมม่า ดูเหมือนว่าน้ำอัดลมจะทำให้ต้นไม้โตเร็วมากเลย ซัมเมอร์ พี่สาวของเธอส่งดอกไม้มาให้เธอด้วยอ่ะ ซัมเมอร์ได้กลิ่นอาหารด้วยล่ะ มันต้องอยู่แถวนี้แน่เลย พี่สาวของเธอทำอาหารเย็นกินอยู่น่ะ ซัมเมอร์เป็นคนที่มีเงิน และนั่นก็สามารถเป็นพลังให้เธอได้ด้วย ตอนนี้อาหารของเอมม่าคงต้องกลายเป็นของเธอแล้วล่ะ ฉันกำลังจับตาดูเธออยู่เลยพี่สาว คุณไม่ควรจะกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเยอะขนาดนี้หรอกนะ เอมม่าเธอได้ขยะกลับมาเต็มเลย ทำไมเธอไม่ลองใช้มันประดิษฐ์อะไรดูล่ะ เธอชอบของพวกนี้มากเลยไม่ใช่หรอ เอมม่าเธอเจอกล่องสมบัติจากเจ้าของคนก่อนด้วยล่ะ เธอก็ไม่รู้หรอกนะว่าพวกเขาเป็นใครกัน แต่เอมม่าสามารถเห็นโอกาสได้เสมอแหละ เธอสามารถใช้เลนส์และกล่องแบบนี้ในการทำโปรเจคเตอร์ได้ มันก็ไม่ได้ชัดขนาดทีวี 4K หรอกนะ แต่มันก็ดูดีอยู่นะเนี่ย แถมเธอยังมีเฟรนช์ฟรายให้กินด้วย นี่มันเสียงอะไรกันนะ นี่มันดูตลกมากเลยอะ ดูเหมือนว่าเธอจะสั่งทีวีเครื่องใหม่มาสำหรับห้องของเธอด้วย ไม่ ฉันว่าต้องลดเอฟเฟกต์หน่อยแล้วล่ะ นี่มันตลกมากเลย ซัมเมอร์เธอมีเงินเยอะมากเลยล่ะ เธอสามารถใช้เงินพวกนี้มาทำเป็นหมอนแบบนี้ได้ด้วยนะ นี่แหละจ้ะพี่สาวที่เขาเรียกกันว่า DIY ดูเหมือนว่าเอมม่าจะได้รางวัลเล็กๆน้อยๆด้วยล่ะ แล้วเธอก็สามารถวาดรูปลงไปบนหมอนของเธอได้ด้วยนะ ถ้าคุณคิดจะฝัน คุณก็ลองลงมือทำดูหน่อยสิ อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะทุกคน ดูเหมือนว่าวิธีการของเธอจะ work ด้วยล่ะ แล้วมันก็อยู่เต็มหน้าของเอมม่าไปหมดเลย อย่างน้อยเธอก็มีเงินเยอะอยู่นะเนี่ย มันก็เหมือนอยู่นะ ซัมเมอร์เธอจะต้องถ่ายรูปพวกนี้ไปลง story หน่อยแล้ว ซัมเมอร์สัญญาว่าจะช่วยพาเอมม่าเข้าไปหาของที่ห้องใต้ดิน แหมเธอก็ทำเองได้นี่นา แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเข้าไปผิดทางนะ ท่าทางเอมม่าเธอจะมีแผนแล้วล่ะ ว่าแต่นี่มันอะไรกันนะ สมุดโน้ตงั้นเหรอ โอเค ไดอารี่แบบนี้มันเอาไปแล้วนะ ฉันว่าฉันคงต้องสั่งของมาหน่อยแล้วล่ะ ฉันขอที่มันมีที่ล็อกด้วยนะจ๊ะ ความลับของฉันจะได้ถูกปกป้องเป็นอย่างดีไงล่ะ ไดอารี่ของเอมม่าถูกเก็บไว้ด้วยกุญแจกระดาษลังอันใหญ่แบบนี้เหมือนกัน ซัมเมอร์เธอคงจะเปิดมันไม่ได้หรอกนะ แบบนี้เธอจะออกไปจากที่นี่ยังไงดีละจ๊ะเจ้าตัวน้อย การอยู่ห้องเดียวกับน้องสาวของคุณมันก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆได้เสมอ คงมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่จะได้ไดร์เป่าผมอันนี้ไป โอ้แบบนี้ไม่ได้เลยนะเอมม่า ดูเหมือนว่าซัมเมอร์เธอจะแพ้สำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ แต่เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เธอสามารถใช้พัดลมแบบนี้ในการช่วยเป่าผมได้ นี่อย่าเปิดมันแรงเกินไปนะ ซัมเมอร์เธอจะปลิวไปแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าลมมันจะแรงมากเลย เอมม่าเธอไม่เคยมีปัญหาแบบนี้เลย ผมของเธอดู perfect มาก คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่างว่าคุณเคยมี roommate แบบนี้บ้างหรือเปล่า